ขยี้อนิเมะขอเสนอมหายุทธหยุดพิภพภาคที่เจ็ดทะเลหลวนมั่วตอนที่สามร้อยแปดสิบห้ายังมีอีกครั้งท่าทางของมั่วรั่วและถังซิงเหรียญนั้นเปลี่ยนไปอย่างช้าๆเมื่อพวกเขาได้ยินเสียงนั้น มีชิงจือคนเดียวที่ยิ้มดูเหมือนเขาจะไม่รู้สึกประหลาดใจกับผลลัพธ์นี้หลินตงไม่มีใครสักคนสามารถทนต่อการชำระล้างของคลื่นสื่อจากบ่อเพลิงวิญญาณมรณะได้ถึงห้าสิบครั้งความแข็งแกร่งของคลื่นลูกสุดท้ายเกินกว่าก่อนหน้านี้นับไม่ถ้วนถ้าเจ้าล้มเหลวร่างกายเจ้าจะถูกกัดเซาะโดยคลื่นสื่อไม่ว่าจะมีความแข็งแรงขนาดไหนก็ตามมั่วรั่วเตือน ตัวหลินตงก็ยื่นมือออกมาในเวลานี้ผิวหนังของเขาถูกกัดกร่อน จากคลื่นสื่อจนเปลี่ยนเป็นสีเทาดูเหมือนว่าเขาจะทนทุกข์ทรมานมามากทว่าเขาก็ไม่ได้พูดสิ่งที่เขาทำคือโบกมือเผยท่าทีดื้อรั้นและปฏิเสธไม่ยอมแพ้ เพื่อให้แข็งแกร่งมากกว่าคนอื่นไม่มีอะไรได้มาง่ายๆ คนผู้หนึ่งต้องทุ่มเทและเสี่ยงตายมากมาย นี่คือเรื่องที่ตัวเขาเข้าใจ ตั้งแต่เขาเดินทางออกมาจากแคว้นต้าเหยียน ดวงตาของมั่วรั่วนั้นหลีลง สหายน้อยคนนี้เป็นพวกหัวดื้อแท้จริง มั่วรั่วให้เขาทำตามที่ต้องการเถิดเจ้าไม่สามารถหยุดเขาได้หรอกเมื่อเขาตัดสินใจลงไปแล้ว มั่วรั่วกับยิ้มง่ายสำหรับเจ้าจะพูดเจ้าคิดว่าเป็นเรื่องง่ายจะปรับแต่งร่างกายใหม่ให้กับสหายน้อยคนนี้หากร่างกายของเขาถูกทำลายหรือไง ชิงจือกับมองไปที่ร่างนั้นและพูดว่าเขาทำสำเร็จแน่ ข้าก็หวังอย่างนั้น ความเหนียวหนืดของคลื่นสื่อหยดลงมา แต่ว่าเสียงหยดนั้นกลับไม่ได้เกิดขึ้นในความเป็นจริงไม่มีการกระจายของคลื่นแม้แต่ผิวน้ำบ่อเพลิงวิญญาณมรณะเงียบลงหลังจากการชำระครั้งที่สี่สิบเก้า และดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นอาจารย์ความไม่แน่ใจปรากฏกับถังซิงเหรียญไม่เห็นภาพนั้นไม่มีใครเคยทนรับคลื่นสื่อครั้งที่ห้าสิบได้ ดังนั้นนางไม่รู้ว่าการชำระให้สะอาดได้คลื่นสื่อครั้งที่ห้าสิบจะเป็นแบบไหน มันกำลังจะมา มั่วรั่วพูดขึ้นดวงตาเขาจ้องไปที่น้ำตกสีดำนั้นในบ่อเพลิงวิญญาณมรณะ ขณะเดียวกันการแสดงออกก็เปลี่ยนไป ไม่นานจากที่มั่วรั่วพูดแผ่นดินก็เริ่มโยกคอนถังซิงเหรียญเงยหน้าขึ้น ม่านตาของนางนั้นเห็นน้ำตกขนาดมหึมากำลังม้วนตัวกันอยู่น้ำตกสีดำคล้ายกับมังกรดำขนาดยักษ์ที่ไม่สิ้นสุดท่ามกลางความเงียบที่ซ่อนเร้นความดุร้าย และการแพร่กระจายของคลื่นสื่อที่น่ากลัวนั่นเองทำให้พื้นที่ว่างเปล่าราวกับมืดมนพังทลายดูเหมือนว่าแม้แต่พื้นที่ที่ปลดปล่อยคลื่นออกมาก็ไม่สามารถทนต่อคลื่นสื่อนี้ได้ บนแท่นหินตัวหลินตงตรวจพบคลื่นที่น่ากลัวเหนือร่างเขา เขารีบยกศีรษะม่านน้ำตกสะท้อนอยู่ในนั้นเงาเช่นเดียวกับเจ้านรกโลกัน ทำให้เขาต้องถอนหายใจการชำระล้างครั้งสุดท้ายของคลื่นสื่อไม่ธรรมดาไม่ต้องแปลกใจเลยที่มั่วรั่วคัดค้านการตัดสินใจ ทว่าก็เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะถอนตัว มาเลย ตอนนี้ตัวเขาเต็มไปด้วยความเล่าร้อนและจ้องมองน้ำตกนั้น น้ำตกสีดำก็มีกระแสเทลงมาจากนั้นเคลื่อนไหวรวมตัวกันไม่ว่าบรรยากาศจะน่าตื่นตาเพียงใดก็ยังคงไม่มีเสียงใดๆถูกปลดปล่อยออกมาเสียงจู่โจมกระจายออกมาจากทุกทิศทางแม้มวลอากาศในสถานที่แห่งนี้ยังรีบแหวกออกน้ำตกสีดำเคลื่อนไหวอย่างน่ากลัวขณะไหลลงมาจากฟากฟ้าเหมือนกับมีภูเขาสีดำกระแทกลงมาใส่ขัวหลินตง น้ำตกยังคงเทลงมา หินขนาดใหญ่ถูกทำลายเกือบทันทีแม้จะไม่มีเสียงแต่ทว่าพื้นที่ยังสั่นไหวนี่ก็สามารถบอกได้ว่าแรงนั้นน่ากลัวขนาดไหนน้ำตกนั้นคุมร่างหลินตงไว้ทั้งหมดพร้อมเสียงคำรามที่เจ็บปวด ยืนอยู่ใกล้กับบ่อเพลิงวิญญาณนั้นท่าทีผู้อาวุโสทั้งสองที่เฝ้ามองเปลี่ยนไปพวกเขาจ้องมองน้ำตกสายตาที่เฉียบแหลมพวกเขามองออกว่าร่างหลินตงกำลังหมองคล้ำเรื่อยๆภายใต้น้ำตกนั้นเป็นเพราะสัญญาณว่าร่างกายเขากำลังจะแหลกสลายเขาทนไม่ไหวแล้ว ถังซิงเหรียญร้องออกมาไม่มีใครคิดว่าการโจมตีครั้งสุดท้ายจะน่ากลัวแบบนี้เมื่อเทียบกับคลื่นชำระล้างสี่สิบเก้าครั้ง ครั้งนี้คือของแท้อาจารย์ช่วยเขาด้วยท่าทีมั่วรั่วเปลี่ยนไปเขาเหลือบมองชิงจือที่กำลังยืนอยู่นั้นอีกฝ่ายกลับส่ายหน้าไม่ต้องกังวลเขายังรับมันได้ คลื่นทรงพลังและมีแรงกดดันหลายคลื่นกดทับลงมาเสียงคำรามของความเจ็บปวดแสนสาหัสถูกปลดปล่อยจากน้ำตกนั้น คล้ายกับเสียงของสัตว์อสูรอันที่จริงไม่สามารถจินตนาการถึงความเจ็บปวดมหาศาลได้ในเมื่อทุกครั้งหลินตงมักจะจบด้วยการฝึกฝนลงแบบนี้เสมอ ทั้งซิงเหรียญเปิดริมฝีปากขึ้นนางเห็นหลินตงกำลังกอดลูกกลมๆลูกหนึ่ง คลื่นสื่ออันทรงพลังดูเหมือนจะเต็มไปด้วยคุณสมบัติการสึกกร่อนที่น่ากลัวและกำลังกัดเซาะร่างกายเขา หลังจากการสะสมเข้าไปเรื่อยๆผิวของหลินตงก็เริ่มกลายเป็นสีดำจากภาพนั้น เสียงคำรามเจ็บปวดยังกินเวลานาน ค่อยๆสงบลง อย่างไรก็ตามไม่ได้หยุดลงเพราะความเจ็บปวดแต่คลื่นสื่อนั้นกลับเริ่มกัดกร่อนจนทำให้เสียงของเขาดังออกมาอย่างน้อยนิด ไม่ชัดเจนเหมือนก่อนเมื่อถังซิงเหรียญเห็นภาพนั้นแม้นางจะมีบุคลิกแข็งแกร่ง แต่ยามนี้ดวงตานางยังเปลี่ยนเป็นสีแดงนางหลบหน้าไม่อยากมองสภาพที่เจ็บปวดนั้นภายใต้น้ำตกในที่สุดนางก็รู้ว่าทำไมอาจารย์และผู้อาวุโสชิงจือที่เป็นเสาหลักของโลกจึงเชื่อมั่นในตัวชายหนุ่มที่อายุใกล้เคียงกับนาง นั่นไม่ใช่เพราะพรสวรรค์ของเขาแต่เป็นเพราะนิสัยยึดมั่นของเขาที่ไม่ยอมจะพ่ายแพ้ กระทั่งนางก็ไม่มีความดื้อรั้นแบบนั้นอย่างน้อยสุดนางไม่มีความกล้าจะท้าทายการชำระด้วยคลื่นสื่อให้ครบห้าสิบครั้งลินตงเจ้าสุดยอดทั้งซิงเหรียญถึงกับบีบมือตัวเอง เสียงเจ็บปวดในที่สุดก็หายไปทว่าคลื่นสื่อที่น่ากลัวยังคงไหลลงมาชำระร่างนั้น เนื่องจากการแยกตัวของคลื่นสื่อ จึงไม่สามารถระบุได้ว่าร่างนั้นยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ การชำระครั้งนี้กลับต่อเนื่องไปอีกสิบนาที ก่อนน้ำตกสีดำที่โกรธเกรี้ยวจะไหลย้อนกลับ มวลน้ำลอยอยู่ในนั้นจากนั้นกระจายไปทั่ว ผู้เฝ้ารอทั้งสามต่างจ้องมองน้ำตกเมื่อพลังงานกระจาย ต่อมาดวงตาพวกเขามุ่งไปที่พื้นผิวน้ำนั้นบนบ่อเพลิงวิญญาณมรณะจุดนั้นเปลวไฟสีดำกำลังลุกไหม้ มองเห็นกองขี้เถ้าสีเทากองหนึ่ง มั่วรั่วสะบัดมือทีหนึ่ง ผิวสีดำคำนั้นกระจายออกไปเผยเห็นร่างบางอย่าง ถังซิงเหรียญเองก็กัดฟันเมื่อเห็นโครงกระดูกที่ราวกับถูกย่างสด นางพยายามอย่างสุดความสามารถไม่ให้ส่งเสียงรบกวนออกมา นางไม่สามารถตรวจพบสัญญาณชีพจากร่างนั้นท่าทีของมั่วรั่วก็เปลี่ยนไปเขารีบหันหน้าไปมองชิงจือแม้อีกฝ่ายยังคงนิ่งแต่เขาตรวจพบว่าชิงจือเองเนี่ยก็มีอาการเปลี่ยนไปเหมือนกัน ไม่ใครพูดอะไรสักคำ บรรยากาศกดดันแทบจะหายใจไม่ออก บรรยากาศนั้นกินเวลาเกือบหนึ่งนาที ก่อนจะมีเสียงอะไรแปลกๆทำให้สามคนหันไปพร้อมกันในสุดพวกเขาก็เห็นรอยแตกเกิดขึ้นในร่างกระดูกที่ไหม้นั้นนี่ดวงตาพวกเขาจ้องมองฉากนั้น วัตถุสีดำที่สร้างขึ้นมาจากคลื่นสื่อแม้แต่ชิงจือที่ตรวจไม่พบสัญญาณการมีชีวิตอยู่ภายในนั้นรอยแตกปรากฏอย่างรวดเร็ว ขณะทั้งสามคนมองร่างสีดำโดยดวงตาไม่กระพริบรอยร้าวนั้นราวกับกระเทาะออกมาก่อนแขนข้างหนึ่งจะยื่นออกมาจากในนั้น สารสีดำหลุดออกไปมองเห็นสีสันธรรมชาติของร่างกายที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวาร่างสูงโปร่งที่กระฉับกระเฉงเผยออกมาหลังจากสารสีดำหลุดออกอย่างสมบูรณ์ดวงตาสีดำสนิทของเขาสดใส ทุกส่วนของร่างกายเต็มไปด้วยพละกำลังนี่คือร่างที่เกิดใหม่จากคลื่นสื่อถึงแม้ไม่มีกล้ามเนื้อใหญ่โตแต่ร่างกายสูงโปร่งก็มีความแข็งแรงที่น่ากลัวเขาทำจนได้ทั้งสามมองไปที่ร่างนั้นที่ดูเหมือนจะได้รับการเปลี่ยนแปลงบางอย่างพวกเขามีประสาทสัมผัสที่เฉียบคมพวกเขารู้สึกว่าร่างกายหลินตงแข็งแกร่งขึ้นหลายเท่านอกจากนี้คลื่นหยวนมหาศาลที่ไหลอยู่ในนั้น ก็มีร่องรอยของคลื่นสื่อบริสุทธิ์ผสมอยู่ในคลื่นหยวนระดับการบ่มเพาะพลังของเขาราวกับหินผา ชัดว่าหลินตงประสบความสำเร็จในการชำระล้างทั้งห้าสิบครั้ง สหายน้อยคนนี้ มัวรั่วถึงก็อ้าปากค้างดวงตาเต็มไปด้วยความชื่นชม ตัวหลินตงสร้างความตื่นตะลึงให้กับเขาอีกครั้งชิงจือถึงกับยิ้มแต่มั่วรัวก็รู้ว่าร่างนั้นทีแรกเนี่ยเก่งมากๆหรือจะเรียกว่าตึงเครียดก็ได้ ตัวหลินตงมองไปที่ทั้งสามคนที่ริมบ่อน้ำเขากำลังจะเดินจู่ๆหอกยาวสีแดงก็ชักออกมาเขาจำเป็นต้องรีบถอยหลังสองสามก้าวหลังจากนั้นก็มองไปที่ถังซิงเหรียญ ใบหน้าของนางกำลังแดงอยู่และมองไปที่ร่างเขา ใส่เสื้อผ้าเดี๋ยวนี้ถังซิงเหรียญร้องลั่นออกมาด้วยความอับอาย ทำให้มั่วรัวเนี่ยหัวเราะออกมาส่วนชิงจือเองก็ส่ายหน้าที่ริมบ่อน้ำนั้นตัวหลินตงรีบวิ่งไปสวมเสื้อผ้าด้วยความเขินอายต่อหน้ามั่วรั่วและชิงจือขณะใบหน้าถังซิงเหรียญยังคงแดงนางมองไปที่หลินตงโดยมีสายตาเนี่ยนุ่มนวลลง รูปลักษณ์ภายนอกของหลินตงไม่มีการเปลี่ยนแปลงแต่ผิวของเขาขาวซีดบางทีอาจเป็นเพราะเขาเป็นผู้ครอบครองตาประทับเทวลิขิตกลืนกินดวงตาสีดำสนิทเขาจึงดูมืดมน หัวใจถังซิงเหรียญนั้นเหมือนกับเลื่อนลอยหลังจากที่นางจดจ่อดวงตานั้น นางรีบเบนสายตาออกเพราะเนื่องจากหัวใจนางเต้นแรง ถังซิงเหรียญกลายเป็นสาวน้อยขี้อายหลังจากเกิดการเปลี่ยนแปลงในใจนั้นหลายปีผ่านมานางพบกับผู้ชายหล่อเหลานับไม่ถ้วนที่สามารถดึงดูดความสนใจผู้หญิงได้ พวกเขามักพึ่งพารูปร่างหน้าตาให้เป็นประโยชน์แต่นางไม่ใช่หญิงสาวธรรมดา นางไม่ได้สนใจชายคนหนึ่งเพราะเพียงรูปร่างหน้าตาเท่านั้นนี่คือสิ่งที่สามารถมองเห็นได้โดยการใช้โจจื้อเป็นตัวอย่างไม่เพียงแต่เขาเป็นคนหล่อมากเขายังมีพรสวรรค์เหลือล้นแต่นางก็ตั้งป้อมปกปิดตัวเองทำตัวราวกับป้อมปราการในที่สุดชายหนุ่มก็ยอมรับความพ่ายแพ้และถอยห่างจากไปหลังจากพยายามมาหลายปี เริ่มต้นได้ตัวถังซิงเหรียญเองที่มีอุปนิสัยเนี่ยแข็งก้าว นางภูมิใจในหัวใจตนเองมาก ดังนั้นนางจึงรู้สึกอายที่ตัวเองกลับเป็นสาวน้อยเมื่อตระหนักถึงอารมณ์ในใจนั้น หลังจากนางได้แลกเปลี่ยนสายตากับหลินตง ครั้งต่อไปหอกของข้าจะไม่ถอยกลับเมื่อซ่อนความรู้สึกได้แล้วใบหน้าของถังซิงเหรียญก็เชิดขึ้นนางกอดอกก่อนที่จะเก็บหอกนั้นตัวหลินตงก็หัวเราะคงไม่ให้สถานการณ์คล้ายๆกันเกิดอีกแล้ว แต่ก็ขอแสดงความยินดีด้วยไม่เคยมีใครรับการชำระจากคลื่นสื่อได้ถึงห้าสิบครั้งในบ่อเพลิงวิญญาณมรณะมาก่อน ถังซิงเหรียญพูดขึ้นไม่เห็นท่าทีเขินอายของหลินตงดวงตานั้นมีความแวววับขณะมองไปที่ชายหนุ่มแววตานางเต็มไปด้วยความชื่นชม ตัวเขาเองก็เหม่อลอยเล็กน้อยหลังจากสัมผัสได้ถึงอารมณ์บางอย่างในดวงตาถังซิงเหรียญ เมื่อได้เห็นความเป็นธรรมชาติของหญิงสาวคนนี้เขาเข้าใจว่ายากเพียงขนาดไหนที่นางจะเปิดเผยอารมณ์กับคนอื่นโดยเฉพาะชายหนุ่มข้าเกือบจะทำไม่ได้เหมือนกัน แต่ตัวหลินตงเองก็คืนสติหลังจากความรู้สึกยินดีปรากฏเขาหันหน้าไปมองน้ำตกสีดำนั้นในดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เพียงไม่กี่อึดใจเขาเกือบได้ตายจริงแล้วความเป็นจริงคล้ายกับสถานการณ์ตอนที่เขาต่อสู้กับรางมั่วเขาเองก็ไม่มั่นใจเหมือนกันถ้าให้เขาลองอีกครั้งหนึ่งเขาจะสามารถทนได้หรือเปล่า บ่อเพลิงวิญญาณมรณะน่ากลัวจริงๆไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมนอกจากคนบ้าระห่ำอย่างเขาที่กล้าท้าทายความตายครั้งสุดท้ายกับคลื่นสื่อคงไม่มีใครแล้ว โอเคครับเจอกันโอกาสหน้าคลิปหน้านะครับบ๊ายบายไปแล้วเด้อ